สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านงานเงินและก็ความรักให้กับชาวราศีธนู ช่วงเดือนมีนาคม 2562 นี้ เราเริ่มมาดูกันเลยครับ โอเคครับเราก็เลือกไพ่ครบแล้วตอนนี้เราเริ่มมาดูกันเลย เจ้าชะตาราศีธนูแล้วเวลาเนี้ยดูคุณแล้วเนี่ย Emperor มาเนี่ยดูคุณมีความ มั่นคงสมบูรณ์มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำสูงมากเลยช่วงนี้ ดูแล้วคุณน่าจะ มีอะไรดีๆเข้ามาชีวิตคุณนะมันแสดงถึง พลังอำนาจหน้าที่การงานต่างๆเนี่ย ตอนนี้มันมีอะไรดีๆเข้ามาหาตัวคุณหรือไม่ก็ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณ พร้อมและมีประสบการณ์ ที่จะทำในสิ่งต่างๆให้ออกมาได้ดีอ่ะ เนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาคุณจริงๆอะแหละ เนี่ยมี มิตรภาพดีๆเข้ามาหรือมีใครมอบโอกาสดีๆมาให้คุณหรือหากเป็นในแง่จิตใจของคุณเนี่ยคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมีความ สุนทรีมีพร้อมที่จะทำอะไรต่างๆสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้มันดีๆได้ แล้วทีเนี้ย ความคาดหวังของคุณเองเนี่ย คุณเนี่ยคงไม่อยากตัวคุณน่ะ ค่อนข้างไม่ต้องการให้มีความผิดหวังเกิดขึ้นในใจของคุณนะหากคุณตั้งใจทำอะไรเนี่ยคุณก็อยากให้มันประสบความสำเร็จ หรือในแง่อีกแง่นึงก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณคงจะแบบว่าเคยผ่านความผิดหวังเสียใจในสิ่ง หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่างานเงินความรักอ่ะ คุณน่าจะพบเจอกับอะไรไม่ดีที่เข้ามาในจิตใจคุณเนี่ยแล้วคุณก็มีความอยากที่จะขจัด ปัญหาเดิมๆเดิมๆเหล่านั้นน่ะออกไปจากใจคุณซะ เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย คุณพบอะไรที่ไม่ดีในใจคุณใช่ไหม แล้วคุณก็ใช้เวลาเนี่ยในการเยียวยารักษาตัวคุณขึ้นมาจนกระทั่งตอนนี้เหมือนกับว่า คุณเนี่ยได้ขจัดปัดเป่าอะไรร้ายๆในใจของคุณออกไปได้แล้วอ่ะคุณน่าจะเหมือนแบบพร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้แล้วอ่ะตอนนี้คุณถึงได้ตอนนี้คุณเริ่มกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วพร้อมที่จะ ลุยสร้างสรรค์กับสิ่งพบเจอกับสิ่งดีๆต่างๆที่เข้ามาใหม่อ่ะไม่ว่าด้านงานเงินหรือความรักอ่ะ ตอนนี้คุณพร้อมแล้ว เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็คงแบบว่า เริ่มจะเห็นช่องทางโอกาสทางการงานอ่ะ มันมีอะไรเข้ามาให้คุณ ได้เริ่มทำสิ่งต่างๆเนี่ยแล้วคุณก็ มีความพร้อมมีอำนาจบารมีที่ ดูแล้วน่าจะทำสิ่งนั้นได้ดีนะ มีโอกาสเข้ามาหาคุณแล้วคุณก็คว้ามันไว้อะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ไพ่ควีนไม้เท้าอะคุณน่าจะทำมันออกมาได้ดีจริงๆอะไรคุณก็มีความเก่งความสามารถพอที่จะทำใน งานด้านนั้นๆนะในโอกาสนั้นๆเนี่ยแล้วก็น่าจะมี ญาติมิตรบริวารเพื่อนฝูงอยู่ห้อมล้อมตัวคุณดีด้วย เนี่ยคุณก็เรียกว่าไม่ได้ลุยเดินข้างหน้าอย่างตัวคนเดียวอ่ะ คุณทำงานได้ดีแล้วก็มีคนสนับสนุนอยู่ห้อมล้อมรอบข้างคุณมากมายเลย ตอนเนี้ยไพ่ Empress เนี่ยแต่ครั้งนี้เนี่ยคุณก็ดูแล้วเหมือนกับคนมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน งานเงินความรักหรือว่า ในแง่ประสบการณ์เนี่ยคุณมีความพร้อมอุดมสมบูรณ์มากแล้วไพ่ Empress เนี่ยเขาก็เป็นเหมือนคนที่แบบว่า มีความเอื้ออาทรช่วยเหลืออบอ้อมอารีคนอื่นน่ะ เนี่ยบางทีคุณอาจจะทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการแบบ ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยก็ได้นะตอนนี้คุณหากมีปัญหาอะไรใดๆเนี่ยคุณก็ ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณเป็นอยู่ในสภาพของผู้ให้มากเลย เนี่ยใครอะไรจะเป็นยังไงรอบข้างเนี่ยเหมือนกับคุณเป็นผู้ให้ในสังคมมากณเวลาเนี้ย สภาพแวดล้อม ตอนนี้คุณก็คงเหมือนกับเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็อาจจะแบบว่า มาอยู่กับตัวเอง เพื่อรักษาเยียวยาจิตใจตัวเองอยู่อะจนกระทั่งคุณมีความพร้อมขึ้นมา เนี่ยแต่ว่าการที่ออกมาอยู่กับตัวเองเนี่ยคุณก็ เหมือนกับสั่งสมประสบการณ์ชีวิต คุณนี่ก็เหมือนกับว่ามี เติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะ เนี่ยคุณมี ความสมบูรณ์พร้อมในประสบการณ์ในฝีมือต่างๆด้านต่างๆเนี่ย เรียกว่าคุณ เนี่ยลุกมา มีโอกาสดีๆแล้วคุณก็ มีฝีมือมีประสบการณ์ดีๆที่จะทำกับสิ่งนั้นได้ด้วย ไอ้ความหวังของคุณเนี่ยนะตัวคุณนะอยากได้ความสุขสมบูรณ์ ความมั่นคงคุณอยากได้ความมั่นคงในชีวิตนะ ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของสำหรับคุณเลยนะคุณต้องการความมั่นคง ทางด้านฐานะการงานการเงินหรือแม้แต่ความรักก็ตาม แล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่ามันน่าจะออกมาได้สวยอะสิ่งที่คุณกำลังจะดำเนินการไปข้างหน้านะเวลาเนี้ย คุณได้ไพ่ Lover อย่างน้อย ไม่ว่ามันสุดท้ายตอนจบแล้วเนี่ยคุณจะได้ความมั่นคงทางการเงินการงานหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆสิ่งที่คุณกำลังจะมุ่งไปหามันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณ ชอบและมีความหลงใหลมีความสุขที่ได้ทำกับมันจริงๆอ่ะตอนเนี้ยเหมือนกับว่าคุณได้พบอะไรกับที่มันเข้ากับคุณได้เป็น เหมือนเกิดมาเพื่อมันนะคุณรักที่จะเป็นตรงจุดเนี้ยอย่างน้อยคุณก็มีความสุขทางใจครับหรือนะหากเป็นในแง่ความรักอ่ะหากเคยมีความผิดหวังเสียใจในความรักที่เกิดขึ้นกับตัวคุณขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะมีการเยียวยาและ มีการพลิกฟื้นจากสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแล้วคุณน่าจะได้พบกับบรรยากาศดีๆของความรักที่สดชื่นอีกครั้งหนึ่ง ก็นี่คือภาพรวมนะครับทีนี้เราจะมาเจาะดูด้านการงานกันบ้าง Emperor โอเคครับไพ่ Emperor เนี่ยคือที่ตัวตนของคุณเนี่ยตอนนี้ เนี่ยขึ้นมาซ้ำเลยตอนนี้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับคุณได้ก้าวสู่อีกจุดหนึ่งในชีวิตอะคุณเหมือนเป็นผู้ใหญ่มีความมั่นคง ทางอารมณ์ดูมีความ พร้อมสมบูรณ์ทางด้านการหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยคุณ พร้อมที่จะ รับกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาตอนนี้นะคุณเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งอะ จัดว่าการงานคุณเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีเลย เนี่ยแล้วคุณก็น่าจะเป็นนักปกครองหัวหน้างานที่มีความเด็ดขาดระดับหนึ่งด้วย เนี่ยคุณมีความเด็ดเดี่ยวที่จะดำเนินการในสิ่งต่างๆทางการงานนะ คุณมองแล้วคุณก็ จัดการมันอย่างไม่ลังเลเนี่ย ด้วยที่ว่าคุณสั่งสมประสบการณ์มาเยอะตอนนี้หากคุณทำอะไรเนี่ยมันก็คงมีความเด็ดขาดที่ ชัดเจน เนี่ยมีแนวโน้มเลยว่าเนี่ย การเป็นหัวหน้างานเนี่ยมีสูงมากช่วงนี้คุณอาจจะได้รับการโปรโมทก็ได้นะ แล้วคุณน่าจะทำงานได้ดีด้วย แต่ว่าไอโอกาสทางการงานที่เข้ามาครั้งนี้ ไพ่แฮงแมนเนี่ยบางทีคุณก็ต้องยอม เสียสละแรงกายแรงใจให้มากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆแน่นอนว่าสิ่งดีๆเข้ามามันไม่ได้มาอย่างง่ายไม่ใช่ให้คุณเป็นแบบ นั่งนอนสบายๆคุณต้องเสียสละ อะไรหลายอย่างส่วนตัวอาจจะเสียสละเวลาส่วนตัว เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเวลาแหละคุณต้องทุ่มเทกับมันให้มากขึ้นนะเพื่อให้ผลงานออกมาเนี่ยมันไปได้ดีแล้วจบด้วยไพ่ ควีนถ้วยเนี่ย ดูแล้วงานของคุณเนี่ย ก็อาจจะ ได้รับผู้สนับสนุนดีๆบางคนนะแต่เขาก็อาจจะแบบว่า สนับสนุนคุณแบบเงียบๆหน่อยอ่ะไม่ได้ เปิดเผยโจ่งแจ้งชัดเจนอะไรมากอ่ะควีนถ้วยพวกเนี้ยหรือไม่ก็ คุณเนี่ยทำงานอย่างมีความสุขอย่างมีความหวังในใจอ่ะ เนี่ยอย่างน้อยอ่ะถึงแม้ว่า อย่างที่บอกอ่ะ มันอาจจะไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าของคุณตอนเนี้ยมันจะมีความมั่นคงทางการงานการเงินแค่ไหนไม่รู้อ่ะแต่อย่างน้อยอ่ะลึกๆในใจของคุณเนี่ยคุณก็ทำงานไปกับมันอย่างมีความสุขสบายใจสมหวังในใจอ่ะคุณก็มีความสุขของคุณแน่ๆแหละ ถือว่าการงานมีแนวโน้มที่ดีครับ โอเคทีนี้เราจะมาดูด้านการเงินกันบ้างครับ ครับทางด้านการเงินตอนนี้ อย่างที่บอกไปเลยตอนนี้ที่ผ่านมาคุณคงจะ มีความผิดหวังเสียใจทางด้านการเงินมาก่อนนะ คุณน่าจะเคยพบความผิดหวังกับมันมาเนี่ย มันทำให้คุณแบบว่าต้องจมอยู่กับ สิ่งไม่ดีสิ่งแย่ๆเนี่ยคุณจมกับมันอยู่มานานมากเลยตอนนี้ แล้วคุณก็ได้แต่เฝ้าอยู่ในจุดของตัวเองอะ เพื่อคอย หลบเลี่ยงเฝ้าระวังมาอยู่กับตัวเอง เพื่อจะเยียวยารักษาให้ตัวเองเนี่ย มีความพร้อมที่จะลุกมาเดินหน้าในก้าวต่อไปอ่ะ เนี่ยหรือไม่ก็เนี่ยพอมีปัญหาด้านการเงินคุณก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่เซฟประหยัดสุดตัวเลยนะ ตอนเนี้ย คุณต้องเก็บตัวไม่ได้ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่เวลาเนี้ย ครับหนทางสถานการณ์เส้นทางทางการเงินของคุณเนี่ยมัน The Moon อ่ะคุณพบกับความ ปัญหาความไม่ชัดเจนในเส้นทางที่คุณเป็นอยู่ทางด้านการเงินนะ คุณจมอยู่กับปัญหาแล้วคุณก็เหมือนกับยังหาทางออกกับมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะมันมีความปัญหาไม่ชัดเจนเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจบด้วยคิงเหรียญนะ ผมคาดว่ามันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ทางการเงินเนี่ยมันน่ากำลังจะก้าวเข้ามา เนี่ยโอกาสใดๆที่มันเริ่มมาหาคุณเนี่ยหากคุณแบบว่า พักกายพักใจ ในปัญหามาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย พอมีอะไรดีก้าวเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยอยากให้คุณคว้าเอาไว้นะครับ เนี่ยมองให้มันดีๆให้มัน อย่างไม่ประมาทนะ ทำการอย่างไม่ประมาทแล้วก็คว้ามันเอาไว้แล้วมันน่าจะมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะความมั่นคงทางการเงินรออยู่เอาใจช่วยครับชาวราศีธนู ครับทีนี้เราจะมาดูด้านความรักกันบ้างครับให้กับคนโสด ความรักคนโสดเนี่ยดูแล้วมีแนวโน้มสูงครับว่า อาจจะมีความรู้สึก รักใคร่ต่างๆเนี่ยมันน่าจะเข้ามาทางด้านการงานอะ10 ไม้มาเลยเนี่ยตอนนี้คุณก็คงจะ เหนื่อยทางด้านทำงานทำการเยอะมากอะแต่ว่าในความยุ่งของคุณเนี่ยมันก็น่าจะมีความสัมพันธ์ดีๆแฝงเข้ามาด้วยอะ แต่ว่า คุณก็ต้องมีความรู้สึกขัดแย้งในใจบางอย่างเพราะว่า ด้วยภาระหน้าที่ที่มันหนักมากอ่ะมันทำให้คุณ เหมือนกับมีอะไรดีๆเข้ามาแต่คุณก็ไม่สามารถมีความสุขกับมันอย่างเต็มที่ได้อ่ะ เนี่ยเพราะว่ามันมีภาระหน้าที่ค้ำคอคุณอยู่แล้วคุณก็ต้อง จัดการทำมันเนี่ยแล้วด้วยความที่คุณก็ มีสถานะระดับหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่อ่ะคุณก็อาจจะ เหมือนกับไม่สามารถทำอะไรที่มันลุ่มล่ามมากเกินไปได้อะ คุณก็อาจจะต้องเหมือนกับทำวางเฉย แต่คุณก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะที่ไม่สามารถ บุกลุยกับความรักที่เกิดขึ้นในใจคุณได้แต่ว่าคุณเนี่ยมันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในใจคุณแล้วแหละมาในด้านการงานแต่ติดที่ภาระหน้าที่ทางการงานเนี่ยคุณเหมือนคุณมีเซนส์มี ประสาทสัมผัสรับรู้ว่า มันในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีปัญหาหากคุณแบบว่า ทำอะไรลงไปแบบว่าไม่คิดวิเคราะห์ให้ดีๆแบบว่าทำอย่างประมาทเนี่ยหากคุณดำเนินความสัมพันธ์อย่างมั่วซั่วเนี่ยคุณรู้สึกได้ว่าน่าจะมีปัญหาขึ้นมา คุณก็เลยเฝ้าระวังอยู่แต่ว่าเนี่ยครับคนที่คุณชอบเนี่ยคุณน่าจะได้ติดต่อสื่อสารกับเขาอ่ะ ก็ให้คุณเดินทางสายนี้ไปก่อนนะครับเลี้ยงความสัมพันธ์อันนี้ไปเรื่อยๆก่อนแต่ว่ามันมีความรักเกิดขึ้นความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นในใจคุณแล้วแหละ ก็ขอเอาใจช่วยครับคุณคนโสด ดูสถานการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยน่าจะมีอะไรดีขึ้น โอเคครับทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ กับคนมีคู่นี่ ดูเหมือนจะมี ปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นมาในใจคุณนิดนิดหนึ่งนะ เนี่ยคุณน่าจะรับรู้ถึงว่าความรักของคุณช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรที่ ไม่ราบเรียบไม่ปกติอ่ะ มันไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่มีก็ตามนะแต่คุณรู้สึกว่าคุณต้องมีการคิดวางแผนทางความรักมากในเวลาเนี้ย บางทีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาแบบว่าไม่หวังดีในความรักของคุณอยู่หรือเปล่าเนี่ย เขาอาจจะเข้ามาปั่นป่วน ความรักของคุณนะทำให้ คุณไม่สามารถพบกับ รักที่สุขสมหวังได้น่าจะมีคนแบบว่า ไม่ชอบ ในความสัมพันธ์ใดๆที่คุณมีอยู่กับใครบางคน แล้วคุณเนี่ยส่วนตัวคุณเองเนี่ยก็น่าจะต้องแบบว่า วางแผนคิดพิจารณารับมือให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะ เพราะความรักตัวนี้มันน่าจะมีอะไรบางอย่างเข้ามากระทบกระเทือน โอเคอย่างว่าเนี่ยคนมีคู่นะตอนเนี้ย ก็คงจะมี เหตุการณ์ใดๆเข้ามาที่มันไม่ปกติในความสัมพันธ์ของคุณนะแล้วคุณก็ต้องแบบว่า เหมือนเป็นอะไรที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะมันเป็นอะไรที่มาท้าทายคุณนิดๆนึงนะให้คุณต้องแก้ไขอะ ความรักของคุณมันน่าจะ ต้องรู้มาตื่นตัวนิดนึงแหละอย่าประมาทในความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะสำหรับคนมีคู่ เนี่ย Hermit ก็มาอีกแล้วตอนนี้คุณคงต้องแบบว่าอย่างน้อยอะ key หลักในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ในความรักของคุณนะก็คือ การย้อน มาดูอะไรดีๆในอดีตอะคิดพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็บางทีหากจะมีปัญหาปากเสียงอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ลองแยกตัวออกมาอย่าไปปะทะกันมากครับลองถอยมาก้าวหนึ่งอยู่กับตัวเองกันแล้วก็ คิดวิเคราะห์พิจารณาหาทางแก้ไขกับสิ่งต่างๆดูว่า อะไรมันเกิดขึ้นอะไรยังไงเนี่ยทำไมถึงได้เกิดขึ้นได้ เนี่ยคุณต้องใช้การคิดวางแผนในความรักช่วงนี้มากเลย เนี่ยมันมีอะไรไม่ปกติที่มาท้าทายให้คุณต้องลุกมาแก้ไขมันอะ เนี่ยแต่อย่างน้อยคุณให้มองสิ่งดีๆในอดีต พิจารณาอย่างรอบคอบให้ดีนะครับน่าจะผ่านไปได้ เนี่ยบางที คนมีคู่เนี่ยบางทีอาจจะเจอปัญหาความรักในแง่ของ นอกใจการมีมือที่สามอะไรด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือไม่ก็ช่วงเนี้ย คนใดคนหนึ่งอะในความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยคงจะมีอะไรที่ หลงไหลไปได้ปลื้มไปกับสิ่ง ลบเร้าภายนอกอยู่ตอนเนี้ย คุณก็ต้องพยายามดึงสติหรือเรียกความสนใจให้คู่ให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เผลอตัวเผลอใจไปภายนอกอะเนี่ยพยายามดึงให้เขากลับมามันเป็นสิ่งที่แบบว่าต้องลุกมาสู้ฝ่าฟัน แก้ไข แล้วมันเนี่ยครับปัญหาเนี่ยมัน ปัญหาเรื่องรักสามเศร้ามือที่สามเนี่ยมีสิทธิ์เกิดขึ้นสูงเหมือนกันช่วงนี้ ก็ต้องเอาใจช่วยครับให้คุณแบบว่า พยายามวางแผนทางความรักดึงเขากลับมาให้ได้หรือทั้งหมดเนี่ยอาจจะกลับกันก็ได้ครับคุณเองอาจจะเป็นคนทะเลถลายเองก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ